สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูปออีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของศาสนพิธีนะคะ ก็จะใช้หนังสือเรียนพระพุทธศาสนานะคะลูก เรามาดูเรื่องที่เราจะต้องเรียนกันเลยนะคะ ศาสนพิธีก็ เป็นเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยมันมีไม่เยอะนะคะลูกก็จะมีเกี่ยวกับการอาราธนาศีล การอาราธนาธรรม และก็เรื่องของการจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะ อันนี้คือหัวข้อที่เราจะเรียนกันในบทเรียนนี้นะคะทีนี้เรามาดูหัวข้อที่1เลยนะคะลูกความหมายของศาสนพิธีนะคะ ศาสนพิธีก็คือพิธีกรรมทางศาสนาที่ถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมสืบต่อกันมานะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เราทุกคนนะคะก็คือชาวพุทธทุกคนนั่นเองนะคะ ที่จะต้องเป็นคนปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะแสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะคะ ทีนี้นะคะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการอาราธนาศีลนะคะ การอาราธนาศีลก็คือการกล่าวคำเพื่อขอให้พระสงฆ์ให้ศีลนะคะ ทีนี้นะคะในทางพิธีกรรมนะคะเมื่อทางพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานั้นนะคะ เมื่อประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องเริ่มด้วยการกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยและก็อาราธนาศีลเป็นลำดับต่อไปทุกครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะทีนี้อันนี้คือการคำอาราธนาศีลนะคะ ตรงนี้นะคะคุณครูไม่ต้องอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆสามารถอ่านเองได้และก็ ไปศึกษาจากในหนังสือเรียนของหนูได้นะคะ เพราะในหนังสือเรียนของหนูก็จะมีเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงหัวข้อต่อไปในเรื่องของการอาราธนาศีลนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้คือหัวข้อของการสมาทานศีลนะคะลูกการสมาทานศีลก็คือการรับเอาศีลที่พระสงฆ์มอบให้นำไปปฏิบัตินะคะ ทีนี้เรามาดูถึงคำสมาทานศีลต่างๆนะคะ ตรงนี้คุณครูก็เหมือนเดิมนะคะ น้องสามารถที่จะอ่านเองได้โดยที่คุณครูไม่ต้องอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ และถ้าเด็กๆคนไหนที่เคยไปวัดหรือเคยทำบุญอะไรบ่อยๆแบบเนี้ยน้องจะได้ยินคำสมาทานศีลนี้อยู่ประจำนะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้คือ เมื่อพระสงฆ์กล่าวว่าติสรณคมนังนิติตังแล้วเราที่เป็นผู้รับนะคะ ไม่ต้องว่าตามนะคะ ตรงนั้นไม่ต้องว่าตามแต่เรากล่าวว่าอามะพันเตนะคะ ซึ่งถ้าใครที่เคยไปวัดบ่อยๆ หรือว่า เคยปฏิบัติธรรมหรือว่าเคยทำบุญอะไรบ่อยๆเนี่ยน้องจะได้ยินเป็นประจำนะคะ แล้วในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะก็คือ ศีลห้านะคะคำกล่าวของศีลห้านะคะ ตรงนี้น้องไม่คุณครูไม่ต้องอ่านให้ฟังนะคะ เด็กๆศึกษาเองได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของศีลห้านะคะ ตรงนี้นะคะลูกนะ ทีนี้ถึง น้องเห็นไหมคะ ทีนี้ในขณะที่พระกำลังกล่าวสรุปศีลเนี่ยเราก็พึงกล่าวเบาๆให้พอได้ยินคนเดียวว่าอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตรงนี้เราต้องกล่าวสามจบนะคะลูก เป็นการให้ปฏิญาณว่าจะสมาธิหรือว่าจะสมาทานศีลหรือว่ารักษาศีลห้านี้นะคะ ให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดไปนะคะ ทีนี้เมื่อเรากล่าวจบแล้วนะคะ ก็ให้เรากราบแบบเป็นจังคประดิษฐ์3ครั้งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเกี่ยวกับสมาทานศีลห้านะคะ ศีลห้านะคะเป็นศีลที่เราทุกคนต้องปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่ศีลของพระนะคะ อันนี้คือศีลของชาวพุทธทุกคนที่จะต้องเป็นผู้ปฏิบัตินะคะ ซึ่งศีลห้าก็จะมีทั้งหมด5ข้อนะคะ ข้างต้นที่เมื่อกี้ที่เด็กๆเห็นแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องของการจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะ การจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยจะจัดวางไว้ตรงที่เวลามีพิธีการอะไรต่างๆนะคะ ลูกก็จะมีโต๊ะหมู่บูชาตั้งอยู่นะคะ และก็จะมีเห็นไหมคะที่เชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียนอะไรแบบเนี้ยก็จะต้องไปจัดที่โต๊ะหมู่จุดที่โต๊ะหมู่บูชาตรงนั้นนะคะ ซึ่งโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยจะจำแนกได้ออกเป็น3ชุดนะคะ ก็คือโต๊ะหมู่บูชาหมู่5โต๊ะหมู่บูชาหมู่7และก็โต๊ะหมู่บูชาหมู่9นะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งของที่อยู่ในโต๊ะหมู่บูชากันบ้างนะคะทั้งหมดนี้ในภาพที่หนูเห็นนะคะลูกทุกอย่างนี้ก็จะอยู่ในโต๊ะหมู่บูชานะคะ ก็คือพระพุทธรูป1องค์นะคะพานพุ่มดอกไม้นะคะ เชิงเทียนกระถางธูปเจกันดอกไม้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าของแต่ละอย่างเนี้ยอยู่ยังไงนะคะ มีประดับยังไงบ้างในโต๊ะหมู่บูชานะคะ เด็กๆมาเริ่มจากการจัดโต๊ะหมู่บูชาหมู่ที่5กันก่อนเลยนะคะ การจัดโต๊ะหมู่บูชาหมู่ที่5เนี่ยคือโต๊ะที่เล็กที่สุดแล้วนะคะลูกก็จะอันดับหนึ่งเลยนะคะ ในภาพน้องจะเห็นนะคะ มีพระพุทธรูปอยู่1องค์นะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะคะ พระพุทธรูปเนี้ยตั้งอยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้ก็จะมีเชิงเทียนเห็นไหมคะ เชิงเทียน4คู่หรือว่า8อันนะคะเอาเรามานับดูว่ามี8อันจริงหรือเปล่านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ตรงนี้คือเชิงเทียน8 4คู่หรือว่า8อันนะคะ กระถางธูป1ใบนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงกลางนี้แล้วก็พานพุ่มดอกไม้จะมีทั้งหมด5พานนะคะ ซึ่งก็ดูเห็นได้ชัดเจนนะคะ และก็เจกันดอกไม้ก็มี2คู่นะคะ อันนี้คือเจกันดอกไม้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือโต๊ะหมู่บูชาหมู่5นะคะทีนี้เด็กๆมาดูโต๊ะหมู่บูชาหมู่7นะคะ ก็สิ่งของทุกอย่างก็จะมีเหมือนกันแค่เพิ่มจำนวนขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ พระพุทธรูปก็มี1องค์เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็เชิงเทียนเมื่อกี้เชิงเทียนทีนี้ก็เพิ่มเป็น5คู่นะคะ กระถางธูปก็มี1ใบพานพุ่มดอกไม้ก็ยังเป็น5พานเหมือนเดิมนะคะ เจกันดอกไม้ก็2คู่นะคะ ในภาพนี้ก็คือโต๊ะหมู่บูชาหมู่7นะคะ ลูกทีนี้เรามาดูโต๊ะหมู่บูชาหมู่สุดท้ายก็คือโต๊ะหมู่บูชาหมู่ที่9ซึ่งเป็นโต๊ะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือพระพุทธรูปเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เชิงเทียนเมื่อกี้ก็เพิ่มจากเมื่อกี้จาก 5 คู่ก็เป็น 6 คู่นะคะลูกแล้วก็จะมีกระถางธูป1อันที่ตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้พานพุ่มดอกไม้ก็มีเป็น7พานนะคะ ก็คือโต๊ะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เจกันดอกไม้ก็มีเป็น3คู่หรือว่า6อันนะคะ ในภาพนี้ก็คือจะเป็นภาพของโต๊ะหมู่บูชาหมู่ 9นะคะ คือโต๊ะที่ใหญ่ที่สุดนะคะทีนี้เรามาถึงเรื่องของภาระงานนะคะ ลูกคุณครูสั่งมาเยอะค่ะ คุณครูให้เด็กๆทำแค่คำถามท้ายบทนะคะ หน้าที่ 52 และ 53 นะคะ ลูกในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาพระพุทธศาสนานะคะช่วงนี้นะคะโควิดก็ระบาดเยอะมากนะคะ ให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง และรู้จักป้องกันตัวจากโควิดนะคะ ให้เราทุกคนผ่านพ้นโควิดนี้ไปให้ได้นะลูกนะ อย่าลืมนะคะ สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ช่วยป้องกันโควิดได้นะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง อย่าลืมสำรวจตัวเองนะคะ สวมแมสหรือยัง อย่าลืมนะคะ คุณครูขอย้ำนะคะโควิดระบาดเยอะมาก ให้ทุกคนป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากโควิดนี้ให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ